สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกับวิชาสุขศึกษา วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนคะ EP ที่ผ่านมานักเรียนอย่าลืมทำงานส่งให้คุณครูด้วยนะ และ EP นี้ก็จะเป็น EP 6 ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้วญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือ พี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือ พี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือ น้องของแม่ อา คือ น้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้าก็เป็นลูกของตากับยายหนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้าอ๋อมีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง และช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆฉันสบายใจจริง ครอบครัว หนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆช่างสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
เอาละค่ะนักเรียน ทีนี้เราก็มาดูการบ้านของเรากันต่อดีกว่าค่ะ การบ้านของเราก็คือ ให้นักเรียนเขียนชื่อสมาชิกของครอบครัวของนักเรียนว่ามีใครบ้าง พร้อมวาดรูปบ้านหรือรูปครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวของฉัน บ้านของฉันก็มีสมาชิกด้วยกัน 5 คนค่ะ 1 มีพ่อ 2 แม่ พี่ชาย 1 คน และน้องอีก 1 คน สุดท้ายก็มีตัวฉันค่ะ ตัวฉันก็คือตัวนักเรียนนั่นเองนะคะนักเรียน นักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นวิชาสุขศึกษา EP 6 นักเรียนอย่าลืมเขียนนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย